สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาตกปลานะครับ ที่นี่ก็คือ คลองท่าข้ามเหมือนเดิมครับผมซอยแท้งน้ำอันนี้ก็จะเป็นปากซอยครับนี่ครับแท้งน้ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้ามาได้เลยตอนนี้หมายก็จะเป็น ช่องที่2ครับที่ว่างมีน้าเขาตกอยู่นี่เขาเพิ่งลงมา บอกว่ามีคนออกไป ปลาไม่ได้ลง2ชุดเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้ครับว่าง1ช่อง แล้วก็เดี๋ยว มาติดตามผลงานตรงนี้ว่าจะได้สักกี่ตัว คลองท่าข้ามนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็มาด้วยเหยื่อลิซ่าครับเป็นเหยื่อสูตรสำเร็จครับผสมน้ำใช้ได้เลย ชุดปลายสายนะครับแล้วก็วิ่งตามเอ็นครับ อันนี้เป็นเบ็ด 0.3 ครับผม ชิงสั้นๆ 0.3 วิ่งแบบนี้เลย โอ้โห นี่ครับเบ็ดชุดแรกลงเสร็จก็ 10:09 น.น้าข้างก็สับ4ทีแล้ว3ตัวโอ้โห ไปแล้ว ปวดชิมเลย ผมวางอย่างนี้มันจะวิ่งอย่างนี้เลยนะ โอ้โหอยู่ตัวไหม โอ้โหไม่อยู่ กันหมด กว่าจะมาได้เพราะว่าจะ
แต้มแรกก็หมานแล้ว
โอ้โหตัวดีเลยตอนแรก
มีหนึ่งก็ต้องไหลแล้วอันนี้
ครับ กว่าจะได้แต่ โอ้โหแต้มแรกมาครับไซส์ดี5นิ้ว โอ้โหแต้มแรกไหลแล้วนะ เบ็ดพันกันเลย
แต่เสียดายฝั่งโคกพระ ทำไมปลาไม่ค่อยกิน
ข้างไหนครับข้างล่างเหรอ
ฝั่งสามแยกฝั่ง
อ๋อไม่กินเหรอวันนี้
หลัง
ตัวที่สองติด
ที่ผมไปถามเขาก็บอกว่า ไม่ค่อย
สองคันเบ็ด สองตัวแรก
โอ้ไซส์สวย
ตัวมัน ห่าง
แต่ได้แต่ละตัวไซส์สวยอะ
<laughs> แต่ว่ามันห่าง ตรงนู้นดีกว่า
โอ้ตัวใหญ่เยอะ
โอ้ย ทันไหล
ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
มันอยู่ตรงต้นไม้ ตัวเล็กก็มี โอ้ย มันเล็กกับสัตว์ โอ้โห กินดีน่ากลัวจัง เฮ้ย
โอ้โห ดึงน่ากลัวจัง
พุ่งยาก โอ้โห
นี่ก็เลยได้แค่7 ฟุต โอ้โห
โอ้โหเบ็ดของตัว โอ้ยตัว มุมนี้ตัวมันก็เข้าจะ ไซส์ดีหน่อยมุมเนี้ยไอ้มุมต้นไม้ตรงนี้ แต่ทางนี้ก็เล็กเล็กอยู่ นี่ประมาณสัก4 นิ้ว สองตัว
โอ้ใหญ่ตัวนี้
ตัวมันเจอะ แต่ข้างล่างมีไง ข้างบนตรงนี้ไม่เคยมี
เรียบร้อย
ตัวก็ไม่ใหญ่ ไหลไหลไหล บอกว่าไหลคันไหลดี ตัวประมาณที่
เรียบร้อย
ถ้าไฟเบอร์มันจะโค้งเลยยันโคนสวยๆ
โค้งสวยนะ
ปลาไม่ใหญ่หรอก โค้งเน้นโค้ง
เข้าแล้วปลา มองไม่เรื่อง
เริ่ม เนี่ย ต้องไหลๆอย่างนี้
อยู่ก็ปล่อยกับน้าแต่ปล่อยให้มัน นี่ไปก่อนกินเล่นไปก่อน
โอ้โหกระท่อมใหญ่ ตัวใหญ่หรือเปล่า มันดึงแรงแรงปลาผมแต่ละตัว ตัวได้อยู่ แดงแดง ทางแดง ตัวไม่แดง
ผมอยู่
เกือบ5 นิ้วแล้วตอนนี้ กระพงฟุ้งมากินเบ็ดก็เนี่ย 4.3 เนี่ย เอาอยู่ อุ้ย เพิ่งเข้าได้ไง อุ้ย แต่ว่าถ้าลง นี่ดิมันไปแล้วอ่ะ มันดึงแรงๆอยู่มันไม่อยู่ ให้คู่เหมือนเขาดิ โอ้ไม่คู่ แต่ตรงนี้มันแปลกมันแดงดีแท้ดูดิ คางแดงของเองดิ เริ่ม
พวกคางแดงจะใส่
โอ้สวยๆอย่างนี้ ปากแดงเลย3 นิ้ว เห็นมันไข่เต็มท้องก็เลยปล่อย ไข่ใหญ่มาก โอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยอยู่แต่ไม่อยู่
โอ้ เคยลงน้ำบ้างไหมนะ
ไม่มี
กินน่ากลัวเถอะ
ถ้าไม่มีบาร์ก็จุ๋มเหมือนกันนะครับ ก้อนเหยื่อก็โคตรพ่อคนแม่ก้อนเหยื่อ ตีให้มันหมดเลยเหลือเยอะ
เนี่ย
เหลือตั้งชั่วโมงเหลือแค่ชั่วโมงเดียว
บอกใหม่ธรรมชาติอย่าเป็นงกเหยื่อ
ฮะ วิ่งวัดที่จะอยู่ไหม อย่าบอกไม่อยู่นะ ดีใจตัวก็ไม่ได้ใหญ่ ไซส์ดูดีหน่อย
มีต้องได้แล้วอย่างนี้ ต้องได้แล้ว
เป็นพุ่ง เห็นไหม
ไปมานี่
น้ำมา โอ้อะไรนะ โอ้ คิดว่าของเราของเขา ถ้าเบ็ดเกี่ยวสองตัวนี้ก็ได้ตัว การเล็กน้อยไซส์ดี เห็นปาก นี่ เกือบ5 นิ้วนะครับนี่
พวกเพื่อนผมนี่ไม่เอาเลย งั้นพวกผม
คือคิดนี่เลยเหยื่อนี่แหละโอ้โห
โอ้บ่ายกินดีนะทำตรงนี้ตรงไหน
เข้างาน นั่น
อ้าวหลุดคามือเลย
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละมันถึงไม่ได้ปลาครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับนี่เวลา 14:17 นาทีครับตอนนี้แบตหมดเลยชาร์จโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานวันนี้ครับว่าจะได้สักกี่ตัวหมายของท่าข้ามครับ ปลากินก็เรื่อยๆครับผมแต่ว่าผมวัดไม่ค่อยจะติดเลยครับวันนี้ไม่รู้สาเหตุอะไร เดี๋ยวเรามาชมผลงานครับผมว่าจะได้สักกี่ตัว นี่ครับ ผลงานวันนี้ วันที่ 7 มกราคม ปลากิน ห่างครับแต่ฝั่งนู้นถี่มาก <laughs> นานั้นถี่มากแต่ผมห่าง <laughs> โอเคครับเขาได้ น่าจะ10 กว่าตัวครับ เดี๋ยวมาดูข้างบน10 กว่าตัวได้10 กว่า 10 กว่าตัว ได้ปลา10 กว่าตัว <laughs> ว่าวเยอะ นี่ครับโอ้ปลาไซส์ก็เริ่มใหญ่นะครับผมนี่ครับมีประมาณสัก4 นิ้วเกือบ5 นิ้วนะครับนี่ โดยเฉลี่ยก็4 นิ้วครับ ครับประมาณสัก น่าจะเกือบ ก็ได้เกือบ20แล้วเนี่ยเนาะ โอเคครับผมยังไงก็ฝากช่องน้าผีเทปใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ แล้วปลา ใส่ลงไปใส่ทุกกระป๋อง โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่อย่างนั้นสิ จะเอางั้นเลยเหรอ
เอา
เอาแค่ตะแคงก็พอแล้วพี่
เอา
พี่จะฆ่านั้นเลย
เร็ว
พี่จะฆ่านั้นเลย เจ็บลงเลย
นะ
โอ้กินสอง
ยอดเนี่ย
นี่ครับปลาที่ได้
ถ้าหมดถ้าอันนี้ก็ประมาณ4โล 5 โลนู่นนะของละ10 โล
เกือบ เต็มป่อง ปลาที่ได้ก็ประมาณนี้ครับผม แต่ว่า นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยว